สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Main Cube ของผมในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ต้องบอกกันนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยรูบิกเนี่ยมีการออกเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ซึ่งแน่นอนครับ Main Cube ของผมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า Main Cube ตอนนี้ผมใช้ลูกไหนอยู่บ้างนะครับ โอเคครับ เริ่มที่ลูกแรกนะครับ ก็เป็นแกน สองห้าหนึ่ง เอ็ม Pro นะครับผม ลูกนี้เลย ก็อย่างที่ผมได้ทำคลิปรีวิว สองคูณสอง ไปนะครับว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยมีความนุ่มลื่นแล้วก็มีความ stable นะครับผม ซึ่งในปีนี้เนี่ยผมก็ยังไม่ได้เปลี่ยน สองคูณสอง ครับ เพราะว่าในปีนี้เนี่ยผมจริงๆผมได้ลองมาบ้างนะครับ ในลูกใหม่ๆที่ออกมานะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมก็ยังใช้ลูกเดิมนี่แหละ มันก็ยังดีมากๆอยู่เลยนะครับ ก็ยังใช้รูบิกลูกนี้ไปยาวๆนะครับผม สองห้าหนึ่ง เอ็ม Pro นะครับ โอเค ต่อมานะครับเป็น สามคูณสาม นะครับ สามคูณสาม เนี่ยผมใช้เป็น โมยูเวยลอง ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม วี สิบ ที่เป็น แปด Magnet Ball Core นะครับ ก็หลายคนอาจจะเห็นผมเปลี่ยนไปใช้แฟนซินฮูดองบ้าง หรือว่าใช้แกน สิบสอง Maglev ยู วี เหมือนเดิมบ้างนะครับผม แต่ว่าณปัจจุบันมาจบที่ลูกนี้นะครับ โดยอย่างที่บอกครับว่าในปีนี้รูบิกมันออกเยอะมากมายเลยนะครับ ก็เลยได้ลองหลายๆรุ่นนะครับ แล้วก็มาจบที่ตัวนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน แปด เอ็ม Ball Core นะครับ ซึ่ง mod เอานะครับผม เพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะมีถ้าเป็นรุ่น Ball Core นะครับ เขาจะมีแบบ ยี่สิบ Magnet Ball Core นะครับ ที่เป็นสปริงกับ Maglev นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น แปด Magnet Ball Core แบบสปริงนะครับ ก็ผมซื้อแบบตัวธรรมดาแล้วก็มา mod เอานะครับ ก็จะสังเกตว่าอ่าเนี่ยครับ ตัวชิ้นเอนะครับ เขาจะไม่มีแม่เหล็กนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรง ball core ครับ เขาจะไม่มีตัวที่เป็นตัวที่เป็นแม่เหล็กนะครับ มาดูดกันนะครับ ซึ่งมัน แปด เอ็ม เวลาเราดูก็คือว่า เอทเนี่ยมันมี สิบสอง ชิ้นใช่ไหมครับ ใน สามคูณสาม เนาะ แล้วก็จาก ยี่สิบ magnet อะเราลบออกไป สิบสอง นะครับ ก็เหลือแค่ แปด magnet ก็คือเป็นแค่ corner ดูดกับตัว ball core นั่นเองนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของ แปด เอ็ม ball core เนาะ เผื่อใครไม่ทราบนะครับ ก็ต้องบอกว่ารูบิกลูกนี้เป็นรูบิกที่ดีมากๆสำหรับผมในปีนี้เลยนะครับ มีความลื่น มีความนุ่ม แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวนี้ lock up ผมเล่นมาเยอะมากเลยไม่เจอเลยนะครับ ก็คือเป็นรูบิกที่ดีมากนะครับ นะครับ มีความลื่น มีความนุ่มนิดนึงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ speed มันมากนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังใช้ลูกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ยังใช้ลูกนี้ไปถึงต้นปีหน้า แล้วก็ยาวๆเลยนะครับ จนกว่าว่าอาจจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้ออกมานะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็ใช้ตัวนี้นะครับ โอเค ครับ ต่อไปก็เป็น สามคูณสาม one hand ครับผม สามคูณสาม one hand ตัวนี้เนี่ยผมใช้เป็น Moyu อาร์ เอส ทรี เอ็ม สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เป็นแบบ Maglev นะครับ จริงๆตัวนี้มันก็อยู่ในกล่องคลังรูบิกผมมานานแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งได้เอามาลองเล่นแล้วมาลองบิด one hand ก็รู้สึกว่ามัน เออ มันค่อนข้างดีนะครับผม ก็เป็น สามคูณสาม one hand ที่ผมรู้สึกว่ามีความ stable มากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับ tension ขึ้นไปเยอะๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าการบิด one hand เขาอ่ะมันทำได้ดีมากเลยนะครับ ไม่ ไม่ลื่นเกินไปแล้วก็ control ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รูบิกลูกนี้มีความนุ่มด้วยนะครับ ถ้าฟังจากเสียงก็จะเห็นว่ารูบิกลูกนี้นุ่มมากเลยนะครับ แล้วลูกนี้เป็นเวอร์ชันธรรมดานะครับ ไม่ได้หมด ไม่ได้ติดคอ แล้วผมชอบมากๆนะครับ เอามาเล่น one hand แล้ว มันรู้สึกว่ามันก็ดีนะครับ ดีมากเลย แล้วก็ใช้รุ่นนี้แน่นอนนะครับ one hand ไปนะครับ ในปีนี้เนาะ อืม โอเคครับ สี่คูณสี่นะครับ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับผม จากที่ผมใช้ Moyu Osu ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม แบบ Ball-Core มานะครับ อันนี้ผมเปลี่ยนไปใช้เป็น Moyu Osu วี เจ็ด นะครับ อันนี้เป็นแบบ Dual Track นะครับผม ก็ Dual Track ก็เหมือนตัวที่ผม mod นั่นแหละครับ ของ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม แบบ Ball-Core นะครับ ก็คือเวอร์ชันนี้เนี่ยมีการดูดเหมือนกันเลยนะครับผม ก็คือมี Ball-Core แล้วก็มีตัว track ตาม hinge corner กับ hinge ขอบปกติเลยนะครับ แต่มันจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งก็คือเป็น Triple Track นะครับ ที่แม่เหล็กมันจะไม่ได้ดูดกันระหว่าง สองชิ้นเนี่ยนะครับ เพราะว่าเขาจะไปติดแม่เหล็กที่ตรงอื่นนะครับ ซึ่งผมก็เคยลองมาแล้วแต่ว่าผมไม่ได้ชอบมากขนาดนั้นนะครับ ก็เลยกลับมาใช้เป็น Dual Track นะครับ ก็ต้องบอกว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เคยใช้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าลูกมันเล็กนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องปรับตัวนะครับ แต่ว่าผมเคยเล่นตัวเก่ามาแล้ว มันก็คล้ายกันนะครับ ปรับตัวไม่นานมากก็เข้ามือแล้วครับ ก็ใช้ลูกนี้ยาวๆเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็น ห้าคูณห้า นะผม ห้าคูณห้า เนี่ย ก็เป็น Moyu Ochuang วี หก นะครับ เป็นแบบ Dual Track เหมือนกันเลยครับ เป็น Dual Track ทั้งคู่เลย ก็คือแม่เหล็กเขาจะเบาน้อยกว่า Triple Track นะครับ เอาแล้วก็ที่สำคัญครับ รูบิกลูกนี้มีความลื่นกว่าด้วยนะครับ จากที่ผมเล่นมานะครับ เพราะว่าแม่เหล็กไม่ได้ดูดแรงเท่านะครับ ก็มีความลื่นมากๆเลย นะครับ ก็แถวนอกแถวในดีโคตรๆนะครับ แต่ก็ผมจะสลับอยู่หลักๆประมาณสองรุ่นนะครับ ก็คือจะมีตัวโมยูเนี่ยครับ กับตัวที่เป็น Walk ไฟว์ เอ็ม ที่เป็น Ball-Core นะครับ ซึ่งผมชอบทั้งสองลูกนะครับ ก็อาจจะมีแบบเล่นลูกนี้บ้าง แล้วก็ไปเล่น Walk บ้างนะครับ แต่ว่าในท้ายที่สุดนะครับ ในณปัจจุบันณตอนนี้นะครับ ผมเลือกรูบิกลูกนี้มาเป็นเมนหลักนะครับ เพราะว่าเล่นรูบิกลูกนี้ค่อนข้างที่จะบ่อยกว่านะครับ เพราะว่ารูบิกมันเล็กแล้วก็มีความลื่นกว่าด้วย แล้วก็มีความนุ่มนิดนึงนะครับ ซึ่งทำให้เล่นบ่อยกว่า ก็เลยเลือกลูกนี้มาเป็นเมนตั้งต้นนะครับ โอเคครับ ต่อมา หกคูณหก นะครับ ก็ยังเป็น โมยู ออชิ ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม ที่เป็น Ball-Core นะครับ ก็เป็นรูบิกที่ดีมากๆเลยนะครับ มีความลื่น มีความนุ่มทุกอย่างนะครับ คือจริงๆอ่ะผมเคยลองตัวที่เป็นเหมยลองมานะครับ เหมยลอง หก เอ็ม วี ทู นะครับ ที่เป็น magnetic เนาะ ก็ยังชอบลูกนี้มากกว่านะครับ คือมันไม่มีอะไรให้ติครับ ลูกนี้ก็เลยใช้รูบิกลูกนี้นะครับ เหมือนเดิมเลย ก็ยังใช้ลูกนี้ต่อยาวๆนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด นะครับ อันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับผม ผมมาใช้เป็นโมยูเหมยลอง เจ็ด เอ็ม วี ทู นะครับ เป็นแบบ Ball-Core ด้วยนะครับ ก็รูบิกลูกนี้นะครับ จะมีขนาดที่เล็กกว่า ออฟู ดับเบิลยู อาร์ เอ็ม นะครับ อ๋อ แล้วก็ในคลิปที่ผมรีวิวไปก่อนหน้าที่อยู่ในคลิปรูบิกที่ผมพกไปเล่นนะครับ ก็อาจจะแบบว่า คือตอนแรกอะผมไม่ชอบรูบิกที่มันไซส์เล็กนะครับ เพราะว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยมันขนาดเล็กกว่าออฟูอีกนะครับ เล็กกว่านิดนึงนะครับ แต่ว่าพอเล่นออฟูมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันชินกับขนาดนะครับ ขนาดเล็กเนี่ยค่อนข้างที่จะจับถนัดมือนะครับ แล้วก็พอมาเล่นลูกนี้มันเล็กกว่าก็เลยรู้สึก อืม มันก็เข้ามือดีนะครับ แล้วก็ใช้ลูกนี้ยาวๆเลยนะครับ ส่วน Ball-Core ของลูกนี้นะครับ ผมให้น้องชวินทำให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านน้องไว้ด้านล่างเลยนะครับ เผื่อใครสนใจที่จะทำ Ball-Core นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นรุ่นนี้นะ มีหลายรุ่นเลยนะครับ ก็ลองไปสอบถามทางน้องได้นะครับ ซึ่ง Ball-Core น้องก็ทำให้มันดูดค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แล้วก็ทำให้รูบิกเนี่ย stable นะครับ แล้วก็ผมใส่น้ำยาลื่นกับนุ่มเข้าไปแป๊บเดียว มันก็ดีขึ้นเลยนะครับ ก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญคือราคาลูกนี้นะครับ มันไม่แพงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นออฟฟุกนะครับ ถ้าใครงบน้อยผมก็แนะนำนะครับ เพราะมันดีมากๆจริงๆนะครับ โอเค ครับก็เดี๋ยวเรามาดู side event กันบ้างนะครับ side event เนี่ย ลูกแรกเลยนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะครับ ก็เป็น เอ็ม จี ซี Square One นะครับ ที่เป็น Max Range นะครับ ก็เป็น Square One ที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มีรุ่นไหนที่ แล้วก็แบรนด์ไหนที่เขาออกมาแล้ว ไม่เชิงออกมาแล้วดีกว่านะครับ เรียกว่าคือ Square One ในปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเกิดน้อยมากเลยนะครับ ก็ยังเป็นรุ่นนี้อยู่นะครับที่เขาใช้กันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ต่อมารุ่นนี้นะครับ สกิลนะครับ ผมใช้เป็นแกนสกิล Enhance นะครับ ก็เป็นสกิลที่ดีมากๆแล้วแหละครับ ณ ตอนนี้นะครับ ดีสุดสำหรับผมแล้วที่ผมเล่นมานะครับ ก็ยังคงใช้ลูกนี้ต่อไปนะครับ เรามองว่ามันยังดีอยู่เลยนะครับ โอเคครับ ต่อมาพีระมิดนะครับผม พีระมิดผมก็ยังคงใช้แกนพีระมิดที่เป็น Enhance ยู วี ต่อไปนะครับ ก็ผมยังมองว่ารูบิกลูกนี้เนี่ยยังเล่นได้ดีอยู่เลยนะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็ผมรู้สึกว่าจุกเขาอะครับ มันค่อนข้างที่จะเริ่ม เริ่มมีปัญหาสำหรับผมนิดนึงนะครับ คือตอนเอาไปเล่นเนี่ย ตอนบิดจุกเหมือนมันบิดไปแล้วบางทีมันเหมือนยังไม่บิดนะครับ แต่แถวในเนี่ยผมมองว่ามันยังดีมากๆเลยนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ยังใช้ตัวเดิมต่อไปนะครับ โอเคครับ อันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนนะครับ Megaminx ก็คือผมเปลี่ยนไปใช้แกน Megaminx บี ทู เอ็ม นะครับ ก็ต้องบอกว่าแกน Megaminx ลูกนี้นะครับ ผมลูปให้มันนุ่ม แล้วก็มีความลื่นนิดนึง รวมถึงเสียงเงียบมากๆเลยนะครับ เรียกว่าแบบเขาเงียบแบบนุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวลองบิดให้ดูนะครับอ่ะเนี่ยครับ ก็คือเขานุ่มมากๆเลยนะครับ ซึ่งผมเล่นแล้วติดใจในฟีลลิ่งมากเลยนะครับ ก็เลยเล่นบ่อยขึ้นนะครับ จากลูกเดิมนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ แกน Megaminx นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับลูกนี้เท่าไหร่นะครับ โอเค ก็สุดท้ายแน่นอนนะครับ ไม่ ไม่เปลี่ยนแน่นอนครับ เพราะว่าในปีนี้ก็ยังไม่มีคล็อกไหนที่จะล้มเขาได้เลยนะครับ แบบว่าก็คือมีคล็อกเดิมเนี่ยแหละครับที่ออกมาแต่ว่าเปลี่ยนสีนะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็คือฉียี่คล็อก M เหมือนเดิมนั่นเองนะครับ ก็ยังเป็นคล็อกที่ดีที่สุดในตลาดณตอนนี้เหมือนเดิมนะครับ แค่เขาออกสีใหม่มาเนาะ อืม ก็คุณภาพก็เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะชอบสีไหนนะครับผม ก็รีวิว main ก็ ครบทุกอีเวนต์แล้วนะครับผม แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยผม อาจจะไม่ได้ลงแข่งเยอะแล้วนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เห็นผม บ่อยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มีหลายอย่างที่ต้องทำนะครับ แต่ว่า ก็จะมาทำคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะครับ ครับและสุดท้ายนี้นะครับผม ผมขอฝากนิดนึงนะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง OwensCTK ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันปีหน้านะครับผม และท้ายที่สุดก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ เจอกันครับ